ครับ อันนี้จะเป็นมีแอร์ ห้องผู้โดยสารด้วยนะครับแอร์ห้องผู้โดยสาร แล้วก็ จะมี เขาเรียกเหมือนม่านกันแดดนะครับ เป็นม่านกันแดดนะครับ เราสามารถยกขึ้นได้ แล้วก็คล้องได้เลย มีซ้ายฝาเลยนะครับ มีสองฝั่งเลยซ้ายฝานะครับ ผมบอกเลยว่า รถคันนี้ครับเหมาะสำหรับผู้บริหารมากนะครับ แล้วก็ภายในจะดูกว้างขวางมากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเซลล์น็อตนะครับ ที่เต็นท์รถ Ae Autocar สาขาพนัสนิคมนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าที่นี่เป็นรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะครับ
Wow.
วันนี้เซลล์น็อตจะพามาดูรถ Toyota Camry นะครับ ปี 2013 นะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันเลยครับ ภายนอกก็จะเป็นตัวรถก็จะเป็นสีดำนะครับ กระจังด้านหน้าจะเป็นกระจังโครเมียมนะครับ โลโก้สัญลักษณ์ของไฮบริดนะครับ จะเป็นแถบสีฟ้านะครับ แล้วก็ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่นะครับ มาพร้อมกับ เซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะครับ รวมไปถึง ไฟตัดหมอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขยับมาดูทางด้านล้อกันบ้างนะครับ ทางด้านล้อเนี่ยคือจะมาจากศูนย์เลยนะครับ มาจากศูนย์โตโยต้าเลยคือเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็กระจกด้านข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มือเปิดนะครับ จะเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับ ตัดสีดำกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูภายในเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราขยับมาดูทางด้านหลังกันนะครับ ทางด้านกระจกข้างหลังนะครับ จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ แล้วก็ เป็นกระจกไล่ฝ้านะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับว่ามันจะเก็บของได้เยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันบ้างนะครับ ว่ามันจะเก็บของเยอะได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ชุดแม่แรงนะครับ ชุดแม่แรงชุดยางอะไหล่นะครับ มีครบเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ซุกเงินภรรยากับสามีได้อีกนะครับ ผมบอกเลยตรงนี้ มันเป็นทีเด็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับ ว่ามันจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ ว่ามันจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับ คอนโซลทางด้านหน้าจะเป็นคอนโซลสีดำนะครับ ตกแต่งลวดลายเป็นลายไม้นะครับ แล้วก็ พวงมาลัยรูปทรงจะเป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ทางด้านข้างนะครับ จะเป็นปุ่ม mem เซตที่นั่งได้2ตำแหน่งนะครับ สามารถเซตที่นั่งได้2ตำแหน่งเลยนะครับนี่ แล้วก็ ปุ่มสตาร์ทนะครับ จะเป็นปุ่ม push start นะครับ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลย ระบบแอร์ซ้ายขวานะครับ ปรับองศาได้ซ้ายขวา แล้วก็มีปุ่มeasy mode นะครับ กับปุ่ม EV mode นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ เป็นมีที่จุดบุหรี่ให้นะ ที่จุดบุหรี่ แล้วก็อันนี้เป็นที่วางแก้วนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นที่เสียบไฟชาร์จแบตนะครับ อันนี้คือเป็นปกติเลย เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันครับ ห้องผู้โดยสารนะครับ ว่ามันจะน่าใช้ขนาดไหน โอเคครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันนะครับ อันนี้จะเป็นมีแอร์ ห้องผู้โดยสารด้วยนะครับ แอร์ห้องผู้โดยสาร แล้วก็ จะมี เขาเรียกเหมือนม่านกันแดดนะครับ เป็นม่านกันแดดนะครับ เราสามารถยกขึ้นได้ แล้วก็คล้องได้เลย มีซ้ายฝาเลยนะครับ มีสองฝั่งเลยซ้ายฝานะครับ ผมบอกเลยว่า รถคันนี้ครับเหมาะสำหรับผู้บริหารมากนะครับ แล้วก็ภายในจะดูกว้างขวางมากนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นที่วางมือนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ สามารถวางแก้วน้ำ ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับลำโพง 7 ตำแหน่งด้วยนะครับ มาพร้อมกับลำโพง 7 ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ว่ามันจะเดิมสนิทขนาดไหนนะครับ ไปกันเลย let's go มาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับ ลูกค้า ห้องเครื่องเขา จะมาแบบเดิมๆเลยนะครับ รอยมาร์กรอยอาร์คทุกจุดนะครับ เป็นเหมือนเดิมทุกจุดนะครับ แล้วก็บอดี้โช้คทั้งสองด้านนะครับ คือน็อตทุกตัวยังไม่เคยขันนะครับ เครื่อง ยังใหม่อยู่นะครับ ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ คันนี้นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะครับทำงานควบคู่กับระบบไฟฟ้าไฮบริดนะครับ แล้วก็ ให้กำลังแรงม้าได้ถึง 205 แรงม้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง คันนี้โปรโมชั่นออกรถ 6 บาทนะครับ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง 6 ปีเต็มนะครับ แล้วก็มีประกันฉุกเฉิน กรณีเช่น อย่างเช่นลูกค้าน้ำมันหมด รถยางรั่วหรือว่าแบตเตอรี่เสียนะครับ เรามีบริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็คันนี้มีโปรโมชั่น รับเงินกลับบ้าน 60,000 บาทนะครับ เฉพาะลูกค้าเครดิตดีนะครับ รับเงินกลับบ้าน 60,000 บาทเลยนะครับ เอาไปต่อยอดต่อธุรกิจได้นะครับ คันนี้นะครับ ราคาป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ล้านกว่าบาทนะครับ ราคาป้ายแดงล้านกว่าบาทนะครับ แต่ว่าเฮียขายให้ 559,000 บาทนะครับ 559,000 บาทนะครับ คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจะออกรถ Camry คันนี้นะครับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้บริหารมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้ Camry คันนี้นะครับ ติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ มีเบอร์โทร มีไลน์แล้วก็มี Facebook ที่ต้องติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ